ก็อยากจะให้ทุกคนมีภาพในความคิดตลอดเวลาจะส่งผลให้การทำงานในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขขอให้ทุกคนที่แข่งขันสนุกสนานมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะที่ศูนย์เยอะกว่าหนึ่งเพราะเป็นสัดส่วนของเลขคูปองนะคะเราทำการคิดเรื่องนี้มาโอ้โหหลายวันเหมือนกันซึ่งจริงๆเราก็อยากเอาเงินทั้งหมดเนี่ยและหนีไปเลยก็มี ได้ยัง
ไม่ได้
พี่หนูไม่ได้โกงนะพี่ก็เห็นไม่ใช่มือหนู
เลขหลักสุดท้าย0675
อิทธิฤทธิ์ต่อหน้าไฟขอให้ไม่มีคนซื้อ
06759
ยินดีด้วยค่ะ มีคนซื้อ
ใครอ่ะ
พี่บุตรส่งมาพี่บุตรส่งมา
สวัสดีค่ะ รู้สึกยังไงได้รู้สึกไงบ้างคะสำหรับการได้ iPhone 17 Pro Max ไปในกิจกรรมปันกันด้วยรักในครั้งนี้ค่ะ
มือสั่น
แสดงความยินดีด้วยค่ะเสียงปรบมือ